เข้าไปอยู่ในเหรียญวัตถุมงคลที่เฮาพากัน
แม่เพียว ติดตามต่อนะคะแม่เพียวย่างขึ้นเทิงๆนะคะ
สร้างกันแปลงมื้อนี้นะให้ศักดิ์สิทธิ์
นี่ค่ะบันไดเพิ่นค่ะ
ให้ดีงาม
อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะคะ
ผู้ใดได้ไปหอยนะ
ย่างขึ้นเด้อ
ผู้ใดมีหนี้ก็ ให้หนี้น้อยลง
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มีที่ไหว้หรือบ่
ให้เบิดหนี้ผู้บ่มีหนี้ก็ให้เบิดหนี้ไป
แม่ตกบ่เออ ไทยกระดัง
แล้วก็ผู้ รวยบ่ทันรวยหลายปานใดก็ให้รวยเพิ่มขึ้น ผู้เป็นบ่ทันเป็นเศรษฐีก็ให้เป็นเศรษฐี ผู้เป็นเศรษฐีแล้วก็ให้เป็นมหาเศรษฐี ผู้เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ให้เป็นอภิมหาเศรษฐี ขอให้เหรียญรุ่นนี้สมปรารถนาถ้าก็สมปรารถนา
มุดเบิดให้นะ
ท่านอธิษฐานจิตอย่างไร ความสมปรารถนาก็จะปรากฏขึ้นกับท่าน
นี่นะคะข้างในนะคะ
ด้วยแรงบุญแรงธรรม แรงจิตอันประเสริฐ ของพวกเราท่านทั้งหลายด้วยของพระมหาเถราจารย์ที่มานั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วย รวมทั้งมวลสารต่างๆที่ท่านได้เอามาสร้างวัตถุมงคลนี้ด้วย ดังนั้นเวลาที่ท่านห้อยเหรียญนี้ไปที่แห่งใดนะครับก็จะเป็นประกาศเป็นการประกาศว่าเราได้มาร่วมพิธีปลุกเสก เราเป็นผู้จองแต่ถ้าเราหน้าสิ่งอื่นของคนนะ ผู้อ่านแต่ว่าท่านได้จองไปยังคนหรอก โอเค
อันนี้คือข้างในนะคะนี่
โอเค
ข้างในที่หลวงปู่ศิลาเพิ่นจะมาตรงนี้นะคะเพิ่นจะขึ้นลิฟต์มาตรงนี้นะคะ แม่เพียวเดินลงแล้วค่ะนี่สูง
โยมขอบูชา
สูงมากค่ะ นี่นะคะ
เทวาสักการะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับ
สูงมากค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนิมนต์พระอาจารย์ปัญญาข้างล่างเลยครับผม
งานหลวงปู่ศิลานะคะ ไปขอพรหลวงปู่ศิลาค่ะ เพื่อนเหมารถตู้ไป ออกแต่เช้าค่ะ เพราะว่า กลัวคนเยอะค่ะ เพราะกลัวจะไม่มีที่จอดรถค่ะ รถตู้มารับ 7 โมงกว่าๆนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วค่ะ มาชมกันนะคะ วันนี้น่าจะคนเป็นหมื่นสองหมื่นค่ะวันนี้นะ นี่นะคะ ไปที่อำเภอปลาปากค่ะ แม่เพียวก็เพิ่งไปครั้งแรกค่ะวัดนี้ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเป็นยังไง
ความกรุณานำรถของท่านออกไปจอดด้านนอกนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพียวมานั่นค่ะมาเอ
พื้นที่ที่มีป้าย VIP
อยู่ที่อำเภอปลาปากนะคะ
ต่างๆมีรถเราสงวนสิทธิ์ไว้
เป็นงานใหญ่มากค่ะ มางาน หลวงปู่ศิลาค่ะ เพิ่นออกมาตรงนี้นะคะ มาออกมาทำบุญอยู่นี่ค่ะแม่เพียวก็เลย ขอพรหลวงตาศิลาค่ะ วัดสวยงามมากค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ นะคะบรรยากาศ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระมหาธาตุเจดีย์โกสัมโยศรีพนม
สมังคลารามวัดโคสมัง คลารามเนาะชื่อยาวเนาะ
ส่วนพิธี
วัดใหญ่มากค่ะครั้งแรกในชีวิต ที่แม่เพียวได้มาค่ะท่านผู้ชมมีบุญขนาดเลยวันนี้นะ
ซึ่งวันนี้นั้น
มีบุญมากเลยค่ะ โรงทานก็เยอะมากค่ะ
พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์วันนี้นั้นมี10
สวยงามค่ะ
รูปนะครับ
เป็นวัดที่สวยงามมากยอมรับเลย
โดยการนำของเจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าคณะอำเภอปะปากนะครับ และก็รองเจ้าคณะอำเภอปะปากเจ้าคณะตำบลโคกสว่าง
ได้ เหยียบเลยได้อยู่ แต่อย่าถ่ายย้อนแสง
ตำบลจุฬาภรณ์
เธอต้องอยู่ทางโน้นอย่าให้มันย้อนแสงย้อนแสงมันมืด
พระครูสุนันท์ธรรมสิรินะครับนี้
นี่ค่ะ
และวันนี้นั้นมีพระ นั่งปกเจริญจิตภาวนาจำนวน10 รูป
โรงทานเยอะมากค่ะวัดนี้ วันนี้นะหลวงปู่ศิลาเพิ่นออกมานะคะ
แล้วก็
ออกมาวัดนี้นะคะที่อำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมค่ะ
สวดปลุกเสก 4 รูปจากวัดระฆังนะครับ
บางท
วันนี้เป็นการนำ
ีแม่เพียวก็โชคดีมากวันนี้หัน
ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
โชคดีมากที่ว่า
หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย
เพื่อนชวนค่ะเพื่อนเหมารถตู้มาเลยนะคะท่านผู้ชมออกตั้งแต่7 โมงเช้าค่ะ
หลวงปู่จื้อ หลวงปู่คีบ ธีระปัญโย
โชคดีมากๆเลย
หลวงปู่คำไหลวริสุทโธ
นี่ค่ะ
หลวงปู่เบิร์น
โอ้นี่นะคะ
ปุเนสโก
ใหญ่มาก
แล้วก็หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย พระอาจารย์ต้อมหรือพระอนุสรณ์ประภัสโล
นี่นะคะใหญ่มาก
หลวงพ่อคูณวรปัญโย และ พระเทพประสิทธิคุณจากวัดระฆังนะครับ
อันนี้คือโรงทานนะคะนี่โรงทานเนอะเนี่ย
ซึ่งทั้ง10 รูปนั้นก็ เป็นพระนั่งปกเจริญจิตภาวนานะครับ
โรงทานค่ะ คน พลึกขันรถนะโอ้ยวันนี้คนน่าจะเป็นหมื่นนะคะ
จากนั้นครับท่านที่จองไว้แล้ว
หมื่นสองหมื่นไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าค่ะแม่เพียวกะดูนะเพราะว่าหลวงปู่ศิลาเพิ่นออกมาค่ะ
ท่านที่มาแล้วมีความสนใจอยากจองเหรียญนะครับอยู่ด้านหน้าเรามีเจ้าหน้าที่
แม่เพียวโชคดีมากๆ
ขั้นตอนอันดับแรกนะครับไปด้านหน้าเลยครับไปด้านหน้าเลย อันดับแรกไปรับใบจองเสร็จแล้วมาเขียนชื่อ นามสกุลเบอร์โทรให้เรียบร้อยเขียน2ส่วนนะครับส่วนที่1แล้วก็ส่วนที่ 2
ประมาณนี้นะคะ
เสร็จแล้วยื่นให้เจ้าหน้าที่
ไป
เสร็จแล้วท่านรับส่วนที่2ไว้เป็นส่วนรับวัตถุมงคล ท่านจะได้รับวัตถุมงคล เวลาประมาณ
รับ
15:30 น.เป็นต้นไปนะครับ
โอ้ แรงเนาะ
ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ ท่านที่มาแล้วอยากจะจองครับ ขอเชิญที่เต็นท์ด้านหน้า ของเรานะครับ
คนเยอะมากค่ะท่านผู้ชมเมืองนี้คนเป็นหมื่นสองหมื่นไปอยู่เด้อเมืองนี้ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะโอ้ถ่ายทางนี้งามเธอทางให้มันอันนั้นเธอต้องอยู่ทางนี้ เออ นี่ค่ะโอ้ สวยงามมากค่ะอลังการมากวัดนี่ค่ะงามอีหลีค่ะ ใหญ่น้องวัดโอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ คนพลึกพล่ำค่ะ เพิ่งคนก็ขนาดว่าเพิ่ง2 โมงนะคะนี่ คนก็ยังพลึกพล่ำกับคน คนไลเลย เบิ่งคนค่ะ คน สอนคน เลี้ยงบอกดูกันบอกเฮ้ยโอ้ยเจียมเมียงเด้หักตันเหอะเด้ห้องน้ำ เออท่วมด้วย
ห้องเลิกไม่แม่นมีแค่ที่บนในว่าคุย
ฮะ
ห้องเลิกมีแต่บนในแล้ว
ตัวเดียวเนี่ยแหละ ลบเลยนางลบไม่ลบแล้ว
ในแหละหัวคือมันมืดว่าห้องเลิกคือมันกว่า
มาอะไรเออเดี๋ยวหมอ โอ้เขายืนเบิ่งอาหารกระดูกทับเส้นเบิ่งยา
ท่านนะครับ
เขาซื้อยาใส่กระเจ้าหน่อยเด้
แล้วอย่าลืมเก็บส่วนที่สองไว้ด้วยนะครับส่วนที่สองนั้นจะเอามารับวัตถุมงคล หลังพิธีพุทธาภิเษกหลัง 15:30 น.ต้นไปนะครับ แต่ถ้าท่านไม่สะดวกวันนี้ก็สามารถมารับมาหลังได้
หลวงปู่ศิลาเพิ่นจะออกมาประมาณ9 โมงบอกหรือ10 โมงฮะ10 โมง10 โมงเช้านะคะ ถ้ามีบุญบารมีก็ได้เห็นเพิ่นค่ะแต่กับแม่เพียวกับสาธุภาวนา ให้เห็นเพิ่นเลยค่ะเศษเสี้ยวก็ยังดีค่ะ เพราะว่าคนหลายลีค่ะท่านผู้ชม ออกฤทธิ์ไว
ชุ่มก็ช่วยกับปี้กระเป๋า
แน่เป็นหนุ่มขึ้นอีก
เป็นนมเด็กประมาณ
20 ปี
5 ปีเนี่ย
นี่นะคะเป็นใน น้ำยังจ๊ะยา ก็สีแดง โอ้ย เป็นอันนั้นจริงๆเนาะวันนี้เนาะได้มีบุญดีเนาะสมเฮาเนาะ คนนี้คนหมื่นหมื่นสองหมื่นบ่อยู่หรอกเนาะ
ยังบ่ทันมาอยู่นี่คนยังบ่หลายปานใด
อยากกินตำหุงขนาดค่ะท่านผู้ชม หอมตำหุง แต่ว่ามันไกลค่ะมันไกลมันก็เลย ไม่สามารถ กินอย่างไรได้ ถนน นี่นะคะมีโรงทานของอิมพีเรียลด้วยนะคะโรงแรมนะคะนี่
เขาเรียกว่าพิธีบวงสรวง
สำหรับพี่น้องที่
ลงมองหันเด้มองเต้นต่อหันเด้
ลงทะเบียนเพื่อสิรับพระ
จะเป็นพิธีเริ่มต้นด้วย
จะเลยขึ้นไปทางเทิงกันบ่
บ่นั่งหันจัดให้
พิธีพราหมณ์ อันศักดิ์สิทธิ์
ผ้าป่าลอยฟ้าจะอยู่หน้าเจดีย์พี่น้องอยากทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าก็เชิญได้นะครับ
พราหมณ์ดี
เพราะว่าเมื่อถึงเวลาบวงสรวงแล้วผ้าป่าลอยฟ้าเราจะได้หยุด
พอเขาแจกยังอยู่นี่เฮ้ย
จนกว่าพิธีแล้วทางพราหมณ์จะเสร็จ
ชนพลังบุญ
นี่นะคะ
ในภาคเช้าเป็นพิธี
หาที่นั่งได้นะครับเก้าอี้มีเต็นท์ไหนก็เอาลงนั่ง
จุนี่เจ้า
พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แป๊บเดียวนะเฮ้ยเนาะไม่ถึง5 นาที
ส่งแล้วก็
ที่
อ๋อนี่
ออกจาก
เธอ
เป็นพิธี
อยู่นี่ละท่าอยู่นี่ละงามเนี่ยละ
พระพุทธมนต์เข้าสู่เมื่อมีพิธีพราหมณ์
มาบักเทืองไปใส่เด้อ
ก็จะเข้าสู่พิธีพระ
นี่ค่ะ
ว่าพิธีเจริญพุทธมนต์ซึ่งพระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูป
วัดงามขนาดค่ะ
จะได้รับอาราธนาในการเป็นองค์เจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นมงคลแปลว่าสถานที่มี
ให้ไปจอดที่ลานซีเมนต์นะครับลานทรายนะครับลานซีเมนต์ที่ อยู่ข้างหน้าวัดนะครับ
วัดสวยจริงๆฮะ
บุญ คนร่วมพิธีก็มีบุญ
เจอเนื้อคู่เถอะเอ้ย
นี่แปลว่าเกิดพลังบุญพลังกุศลและก็พลัง
รถตู้เคลื่อนได้เลย
ถ่ายข้าง
บุญ
นะครับรถตู้ถ้าหมดภารกิจ
หน้านี่
สำหรับญาติโยม
แล้วนะครับเคลื่อน
โอ
ที่มาแล้วก็เจริญ้พรนะ
ไปเลยได้นะครับห้ามจอดตรงป้ายนะครับ
ท่านใดจะขึ้นมาร่วมพิธี
สื่อเพิ่นกันยาวขนาดค่ะวัดนี่
ขอสงวนพื้นที่ตรงนี้
งามงามงาม
บนพระ
ไว้
งามค่ะ
มหาเจดีย์ภายในองค์พระมหาเจดีย์ก็
สุดยอดค่ะวัดสวยมาก
จะมีที่รับรองให้สองฝั่งข้าง
โอ้นค่ะสูง
พี่น้อง
หรือว่าด้านข้างด้าน
วันนี้แม่เพียวนะ ดวงดีขนาดเลยแล้วก็
ที่จัดการจราจรก็ช่วยดูแลจุดใดจุด
หลัง สองฝั่งข้างด้าน
สามารถมาตรง
หนึ่ง
ข้างแล้วก็ด้านหลังรอบองค์
นี้ได้ค่ะปกติไม่ได้มาเจอเพิ่นนะคะ
โชเฟอร์ให้หาที่จอดไม่ให้กีดขวาง
รอบองค์พิธี
วันนี้นะดวงดี
จราจร
ส่วนเก้าอี้ก็จะขอ
มากๆเลยหลวงปู่ศิลาเพิ่นมาวัดนี้ค่ะ วันนี้นะ
อนุญาตสำรองรองรับกับเจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธีที่จะมาร่วมงาน
ส่วนรถที่มากับคณะสงฆ์ให้อ้อมไปด้านหลังเจดีย์นะครับเข้าทางหน้าวัดอ้อมไปด้านหลังเจดีย์หาที่จอดตามป้ายนะครับ
ต้องขออภัยไม่ใช่การแบ่งชั้น ไม่ใช่การแบ่งแยก ด้วยสถานที่เก้าอี้เรามีจำนวนจำกัดถ้าเราจะตั้งเก้าอี้อาตมาก็จะดูว่า
นี่นะคะ นี่นะคะวัดเพิ่นคือ
มันจะไม่เพียงพอต่อการจัด
พี่น้องสั่งจองวัตถุ
วัด
งาน
มงคลก็เต็นท์ด้านหน้านะครับเขียนใบจองให้เรียบร้อย
ก็เลยจะตั้งเก้าอี้ให้เฉพาะ
โมกขมังคลารามค่ะ
แขกผู้มีเกียรติคณะเจ้าภาพเพราะนั้น
อำเภอปะปาก
สอบถามเจ้า
การในครั้ง
นครพนม
หน้าที่
นี้
นะคะ
แต่ละโต๊ะ
ไม่ใช่การแบ่ง
นะครับว่าเอา
นี่นะคะเพิ่น
ชั้นไม่ใช่การแบ่งแยก
รุ่นไหนรุ่นไหน
เสก
แต่เพื่อความเรียบร้อย
เจ้าสัว
และก็
สมปรารถนานี่นะคะวันนี้นะ
เพื่อความงดงามในการร่วมพิธี
หลวงปู่ศิลาเพิ่นมาค่ะ
ที่ญาติโยมที่จะ
นี่นะคะ
มาร่วมงานที่ไม่อาจจะคาดประมาณการได้
นี่ค่ะ
ก็จึงเว้นไว้ว่า ให้เฉพาะ
หลวงปู่ศิลาเพิ่นมา
แขกที่มาร่วมงานและหน่วยงานราชการ แขกผู้มีเกียรติมีพื้นที่น้อยกว่าประชาชนโยมที่อาตมาเหลือไว้ให้เป็นที่โล่งว่างเลยเพราะพื้นที่กว้างสำหรับประชาชน
โอ้วัดสูงขนาดเลย
ส่วนพื้นที่เล็กๆน้อยๆตรงนี้
ขอต้อนรับท่านนายอำเภอครับท่านวรกร
ไว้ให้กับประธานและแขกผู้เกียรติมาร่วมงาน
เทพรัน
นะเพราะฉะนั้น
เชิญด้านบนเลยนะครับ
โยมอย่ามองว่าทำไมฉันไม่ได้นั่งเก้าอี้
คนเยอะค่ะคนเยอะจริง
ชั้นที่สองนะครับ
ที่จริงแล้วพื้นที่ของเรามีเยอะกว่าเขาอีกโยมนะ
ชั้นที่สองเลยนะครับ เชิญด้านบนชั้นที่สองเลย
ประธานไม่มาประธานยังไม่มาประธานมาก็มี
นี่เด้มองนี่เด้อเธอ
ท่านนายอำเภออยู่ข้างหน้าเลยนะวันนี้
พื้นที่แค่ 2 ฝั่งข้างแค่นั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาตอนนี้สามารถนั่ง ต่อจากเก้าอี้และรอบ
โอ้แดดขนาด
ด้านหลังองค์พิธี
นี่เอามาทางหน้านี่มึง
จะมีสายสูตร
โห นี่ทางหน้านี่
จะมีสายสูตรให้ พอเริ่มพิธีโยมสามารถ จับสายสูตรเริ่ม สวดกับ พิธีก็ได้หรือจะเอาพันศีรษะไว้ก็ได้อย่างเดียวคืออย่าเอาผูกคอไว้นะโยมนะเดี๋ยวเผลอลุกเข้าห้องน้ำแล้วลุกไปลืมเก็บโยมนะ
เดี๋ยวแม่เพียวจะทำบุญก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ในพิธีนี้อาจจะมีพื้นที่ให้ญาติโยมสาธุชนที่เข้ามาร่วมพิธีสามารถนั่งต่อจากพิธีของเก้าอี้ไปรอบองค์ ภายในพระเจดีย์ได้พระมหาธาตุเจดีย์ ซึ่งตอนนี้ก็ญาติโยมหลายๆท่านก็เริ่มจองพื้นที่
แม่เพียวจะทำบุญก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีหนังสือนะโยมนะ
ทำบุญก่อน
เพราะว่าวัดระฆังโฆสิตา
พิธีพุทธาภิเษกนั้นก็จะมีสาย
นี่นะคะแม่เพียวทำบุญนะคะ 100 บาท
นักลงทุนมาจัดสร้างมี เซียนมาจัดสร้างไม่มีโยมนะไว้รองรับนั้น
ท่านก็สอบถาม
นี่นะคะใครทำบุญก็จะมาติดตรงนี้ค่ะ
จะเป็น พื้นที่
เป็นบัญชีของ
คนที่ทำบุญนะคะ
ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานมาร่วมพิธีได้
เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมวันนี้นั้นเป็นจิตอาสานะครับ
ตั้งแต่สองฝั่งข้าง
ไม่
อ้อมหลังองค์พระประธาน
ได้ เหรียญรุ่นนี้นะเป็นเหรียญรุ่นแรกของ
ญาติโยมสามารถ
ประมาณนี้ค่ะ
เจ้าสัวสมบัติของ
นั่งได้ สายสูตรนะโยมนะเดี๋ยว
คนเยอะมากค่ะวันนี้คนเยอะมาก
ช่วงพิธี โยมก็สามารถ
แล้วก็
กดลงมา
หมดเลยไม่มีการ
พันภาวนาหรือจะพันศีรษะเพื่อความเป็นมงคลสิริ
วัดโอ้ เจดีย์สูงมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ต่อไปก็จะได้มอบหมาย
สูงลิบเลย
เพราะว่าวันนี้นั้น
พิธี ในลำดับ
ประธาน
ต่อไป ให้กับท่าน
นักบวชของเราก็มี
พระคร
รถจะบ่มีที่จอด
ู
พระมหาศิลาสิริจันทโร
ค่ะท่านผู้ชมรถนะ
เจ้าอาวาสวัดระฆังญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งท่านเป็นประธาน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามได้แจ้ง
นี่นะคะ องค์พญานาคก็ใหญ่มากคู่หนึ่งค่ะ ตรงทางประตูเข้าพอดีเลยค่ะท่านผู้ชม
ประชาสัมพันธ์กำหนดการลำดับขั้นตอนลำดับต่อไปขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
สำคัญหลายองค์ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย
วัดสวยงามมากค่ะวิวสวย
หลวงปู่จื้อ
โยโส
บรรยากาศดี
แล้วก็หลวงปู่ขี้หลวงปู่คำไหลหลวงปู่เบิร์ด
แม่เอ
หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย
เอาไม่สายดีกว่าอาจารย์
วัดวังน้ำเย็นก็มา
เอาไม่สายดีกว่าเดี๋ยว
อาจารย์ต้อม
ว่า
พระอนุสรณ์
จะว่าพิธียาวอยู่
หลวงพ่อคูณ
ตรงนี้
โหรปัญโย
ญาติโยม
โชค
สาธุดังๆสักตังเยอะๆสาธุ ใครสาธุเสียงดังอายุยืน ใครสาธุ ขอให้รวยแน่นๆเลย ให้มีสตางค์ไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆ โยมบอกว่าจะมีอะไรอีกให้สาธุต่อเนาะ วันนี้การพิธีสำคัญ รอเวลาอีกสักครู่หนึ่งก่อนพิธีสิ่งใดก็ตามเพื่อเป็นอุดม มงคลเลิศ ในการประกอบพิธีนี้นั้นก็จะได้ ประกอบพิธีการถวายเครื่องบูชา ถวายการบอกกล่าว ซึ่งบอกกล่าวเบื้องหน้านี้มีองค์หลวงพ่อพระประธานที่เป็นพระประธานประจำพระมหาเจดีย์
เดี๋ยวแม่เพจะมาขอพรนะคะ ขอพรกับเพื่อนค่ะ
โคสปัญโย ศรีพนม
นาคินเด้นางเอ้ย
สถานที่อันเป็นมหามงคลแห่งนี้
เพิ่นซื้อนาคิน
ญาติโยมทั้งหลายที่ หลวงพ่อสมปรารถนา อาราธนานิมนต์ครับ